ทุกท่าน ไม่ได้เจอกันนาน <laughs> เฮ้ยเฮ้ย โอเค ด้วยความที่วันนี้ไม่มีคอนเทนต์นะเราต้องกดไปที่ว่า friend only นะว่าเพื่อนเราเล่นเกมอะไรบ้างนะ แน่นอน แต่ว่า อืม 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 เราจะหาแบบมันน่าสนใจสำหรับเรานะ อืม แบบที่น่าสนใจ สนใจอ่ะ นี่ละกัน น่าสนใจนะ น่าสนใจอ่ะ ไม่รู้แบบอะไรลองเล่นดู อ้าวมีผมเองกับเคสด้วยคืออะไรไม่รู้ <laughs> อืมสิบโลเพื่อที่จะสั่งเซอร์วี <laughs> เกมบาร์โดเนท ห้าสิบโลเลยอ่ะ ขนาดนั้นเลยอ่ะ <laughs> What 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 ได้ไง โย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 ใจเย็น จะเชื่อเรื่องลิขสิทธิ์ไหม <laughs> ลิขสิทธิ์ห้ากดเปิดเอ็มนะอืม what what โอ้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 ร่างกายไม่ตอบสนองใจเย็น โอ้โอ้ โอเคสรุปเกมสกุยานะ เราจะเลือกเล่นสักตัวหนึ่งนะที่เราน่าคิดว่าเราน่าสนใจนะ อืม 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 What อืมอืม นี่แล้วกันมีคาตาน่าเกลือ อยู่ดีร่างกายก็กลายเป็นโดนัทก็คาตานะเซนเซ ฟบฟบ แต่ก่อนอื่น ผมเป็นเพลงอ่ะ อืมโอ้ชิตชิต เดี๋ยวแล้วโอ้กดคิวแดดจะด้วย ปุ๊บ นี่โอ้โอ้เล่นไงเล่นไงไม่รู้ เฮ้ย ฮบระบำ เซนไซ ปุ๊บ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 เออ โอ้โดนลุม มุบ คนเดียววะเซนไซ ซื่อซื่อสปิจิซื่อ ปุ๊บโหเล่นไงเนี่ยเล่นไงไม่รู้เลย ตาเด็ก เฮ้ยมาดิมาดิปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บมาดิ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  มาดิ เจอกับบนท่าเซนไซ ปุ๊บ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 ดีจริง จริงเดี๋ยวไปซื้อ เอากลายเป็นโดนัทเรียบร้อย นี่ครับเรียบร้อยนะเขากลายโอ้โหอ่ะ โอ้เจอทีไหม ไม่ถูกใจเลยสักนิด What เอากดที่ขวาได้ด้วยเหรอ มาเลยโอ้มาได้สิ มาได้หนุ่ม มานี่นี่ มาคุยหน่อย <laughs> ประกาศเล่นทีมในขณะที่ถ่ายคลิปไม่ถูกใจสิ่งนี้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ มานี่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  มานี่มานี่มานี่ ให้จะมาไปแล้วกดที่ขวาได้ โอ้ อุกกาบาตตกอ่ะ <laughs> โอ้เกือบอุกกาบาตตกแล้วเพิ่งรู้เนี่ยว่าเกมนี้มีอุกกาบาตโอ้คาตาสเต ครับนี่นี่ ครับ จะไปที่สื่อ ครับนี่ โอ้โอ้โอ้ใครมันใช้ฟันเก่งๆกับเราเนี่ยครับจึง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  โอ้ ครับนี่ จึง ครับนี่ ครับครับจึง เกมนี้เล่นง่ายอยู่นะแต่ข้อเสียคือเกมนี้มันมีเพลงติดลิขสิทธิ์อะ หรือเปล่าหรือว่าไม่ติด <laughs> ตรงวันนี้ต้องแดดไปแล้ว ตัวนี้นะ ตัวนี้นะเราเจอเจอผู้เสียชีวิตที่กำลังจะตายแล้วนะ เจ้าแล้วเกมนี้มันมี <laughs> เรียบร้อย เรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้วคนดูเรียบร้อยแล้วโดยเจ้าของช่องแกล้งแล้ว <laughs> โอเคมันจะแปลงร่างแล้ว นั่นนะ การ สังเคราะห์แสงมากเกินไปก็กลายเป็นเรื่องไม่ดี ครับ What it will fin ชิง ซึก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  ตกไป ขอคนนี้เลย มาฆ่าโดยเฉพาะเลย อืมตาย <laughs> โดนคาตานะเข้าไว้ไม่สามารถต่อก็ได้ <laughs> โอ้ ว้าว ว้าว ไปได้ได้โดนลุงจังหวะนี้จังหวะนี้นะไม่มีอะไรเข้าไปลาด เข้าไปลาดตีร้อยปุ๊บอืม ปุ๊บปุ๊บคนนี้ต้องใส่ใส่ โดนกลางนะเกิด ตายไปซะ แกตายไปแล้วในกิน ปุ๊บ อ่ะอ่ะอ่ะเอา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 โดนคอมโบ มันคอมโบโดนคอมโบ โดนนั่นโดนนี่ไปขอว่าสักได้ โอ้ไม่ว่า มุชินเด็ก และก็กลายเป็นโดนเป็นที่เรียบร้อยนะ โอ้พอดี โอ้ตอนนี้มีดอกคนจีนนะ พอดี พอดี พอดีตายไม่รู้ไม่รู้จัก แต่ขอคอมโบหน่อยแล้วกัน นี่ ปึ๊บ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 นี่เกมนี้ไม่เคยเล่นไม่เคยเล่นแต่ก็สนุกดี ก็ไม่รู้ใครเป็นคนหาแบบเล่นอ่ะ อืม เฮ้ยสวัสดีหมดวัว เล่นคืนเลย ตรงวันนี้ต้องเล่นกลางนะคือละ Whatever มุช Whatever เล่นคืนเลยแล้วกัน โอ้มันมีท่าระยะไกลด้วยถ้าจะยิงทุกตัวก็น่าจะมีละท่าระยะไกล อะไรอะไรที่เกี่ยวกับระยะไกลทุกตัวต้องมี แบบแบบ เล่นคืน เล่นเล่นเล่นคืนละเล่นโอเค ถามนั้นรู้เลยว่าจะทำอะไรนั่นไงว่าละ ว่ามันอันติเมตนี่ เขาจะกลายเป็นตัวนั่นแหละ เอาขึ้นไปไม่ได้ด้วยเอาขึ้นไปไม่ได้ทำไง ไม่รู้ อ๋อใครไปทำอะไรอยู่ข้างบนอ่ะ เฮ้ย easy sleep what the hell yeah toxic ขนาดนั้นเลยอ่ะ ขอมาลาดหน่อยแล้วกัน สวัสดีฉันก็แค่เด็กหนุ่มธรรมดาที่ผ่านทางมา คงไม่วะ เรียบร้อยนะเราได้เจอ toxic เรียบร้อยนะแน่นอนว่าถ้าเกมนี้มี toxic มันจะเป็นอะไรที่ดีมากเลยนะ แน่นอนว่าเป็นอะไรที่ดีมากเลยนะ <laughs> เตอเตอเตอ ครับ ผมมา ที่จะเป็นซามูไรเกจิมารุผู้นี้นะ จึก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  เรื่องคอมโบไปละ ไม่ไม่ไม่ คอมโบมันก็จะไม่สนุกสิอะไรกินอะไรของได้อะไรกิน ตอนนี้เราก็หาเรียบร้อยแล้วนะ ไอ้เล่นสองเครื่องเหรอไม่เชื่อ ไม่เชื่ออะไรทั้งนั้นนะ เชื่ออะไรทั้งนั้นนะ นี่ หลบ เออ มานี่นะ อืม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  เออซื้อซื้อซื้อ ชิชิชิจะตาย โอ้แล้วแกจะมันก็จะแตกสลาย โอ้ what the hell แบบ ฉันพร้อมแล้วอะไรกินเข้ามาเลย โอ้โอ้โอ้เล่นบอลไกล แล้วเล่นบอลไกลด้วย ว่าแต่ฮะใครเขาทำอะไรกันล่ะ